มันไม่ดูหรอกด้วยนคุยกันเหมือนูเรื่องอเ,บบเหอรอยิ้มหน่อยเร็วะ่ะมันเป็นบ้าแล้ว เองอย่าบังน้องสิให้น้องดูแม่มานี่ก็ยังต้องไปไม่โง่หมอน้อยจ้าไม่โง่หันหน้าหาพี่หน่อยสิจบวันนี้เองคุยกับน้องสินี่คุยกับน้องอู้หูไปไปเห็นไหม เท่าไหร่เสียนี่เจ็บคันก็เจ็บนะแปดพันร้อไน่ามันน่าจะเสียไหล่แล้วไปซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่ได้สนิมกินหมดเลยแล้วก็ไม่ยอมรับมันขา